สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปบ้านยูทูบเบอร์คนดังในสวีเดนนะคะทุกคนว่าเราจะไปทำอะไรกันวันนี้บ้านยูทูบเบอร์คนดังนะคะ ตามพี่ตาไปเลยค่ะว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้างวันนี้เนาะแต่งตัวแบบนี้มีเสื้อยักก้าแบบนี้เสื้อกันหนาวคลุมแบบนี้เนาะเราจะไปทำอะไรกันบ้างตามไปดูนะคะทุกคน บ้านสวยงามมากค่ะ สวยสุดๆมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะบ้านหลังนี้ บ้านอนาคตของเราเองนะคะทุกคนเจ้าค่ะ โอ้แล้วแล้ว โอ้วิวสวยค่ะ ออกจากทุ่งนาแล้วก็มาตรงนี้สวย จะพาไปไหนเนาะนี่ค่ะบ้านเขาสวยงาม มันบรรยากาศชิลๆนะทุกคนเจ้าค่ะ หญ้าก็เขียวชอุ่มวันนี้ฝนไม่ตกเนาะ มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ ชนบท ไม่ใช่ชนบทในตัวเมืองนะคะทุกคนแต่ออกมานอกเมืองหน่อยกันนะ ในตัวเบสมาลันนะคะทุกคนเจ้าค่ะ พี่น้อง เรามาถึงหมู่บ้านยูทูบเบอร์คนดังแล้วนะคะทุกคนเจ้าค่ะ เดี๋ยวพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนๆของพี่ตาสวีเดนพาแซบก็ จะเห็นว่า อ๋อคนนี้เองประมาณนี้เนาะ เพราะน้องเขาก็ทำช่อง ออกมาหลายสิบไหน มีคนติดตามเยอะแหละเป็น เยอะมากเลยค่ะเยอะเออ ว่าเราจะไปไปเซฮายบ้านเขาแล้วก็จะจะไปทำอะไรกันอยู่จุดไหนก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนเจ้าขา นี่ค่ะมาถึงหมู่บ้านเขาแล้วหมู่บ้านจะเปาะจะแปะจะเปาะจะแปะประมาณนี้แหละค่ะทุกคนเจ้าขา นี่ไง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  มาถึงยูทูบเบอร์บ้านคนดัง ไอ้สาว นี่ค่ะ
เออเออ
ยูทูบเบอร์คนดังคนนี้เอง
<chuckles> ไหนอ่ะเอ้าแกไปไหนอ่ะ
เป็นไงคะ เกยจอดรถอยู่ค่ะ
โอ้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 
เต็มท่าเต็มของแล้วจะไปไหนกันนะคะ
จะเก็บเห็ดจ้าสวัสดีค่ะ
เนาะเปิด เปิดคลิปเก็บเห็ดใช่ไหมวันนี้เราวันนี้เรามาเปิดคลิปเก็บเห็ดกันเนาะอยู่บ้าน
จ้า
ยูทูบเบอร์คนดังคนนี้เองนึกว่าใครที่ไหน
อู้ทูบเบอร์คนดัง <chuckles>
นี่ค่ะ เอาบอกไปด้วยเดี๋ยวนั่นน่ะ
อะ อะไรพี่
นี่
เดี๋ยวจะเอา โอ้ย
สวัสดีค่ะ เราก็จะมาเก็บเห็ดกันนะคะวันนี้
ก้านอย่างใหญ่
มากับคนสวยสองคน คนขี้เหร่ถือกล้อง มากับคนสวยเก็บเห็ด นี่เห็ดอะไรกินได้หมดครับทุกคนเจ้าค่ะ
แครอท
เนาะจำกันได้นะยูทูบเบอร์คนนี้
ฮัลโหลฮัลโหล
คนดังแห่งประจำตอนนี้เราจะเข้าป่าลุยเห็ด
ป่ามัน
เก็บเห็ดกันทุกคนพี่น้อง เอฟ ซี ของพี่ตาสวีเดน ตามไปดูนะพี่น้องเจ้าขา พี่น้องเพื่อนๆโอ้จะไปไหวไหมนี่เนาะข้ามคลองแสนแสบค่ะทุกคนเจ้าค่ะ เออพาข้ามคลองแสนแสบ บุกป่า พาพี่น้องหาเห็ดนะคะ คลิปนี้เจ้าค่ะ โอ้มีฝรั่งอยู่นู่นนะอ๋อแต่ก็ไม่มีเห็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ เอ้ยอ๋อ
ผู้ไหนเนาะ
ได้ไหมอ่ะอ้าวเหรอ
นี่ไงคนทาง
นี่ทางออกอยู่นี่ หนูเพิ่งเข้ามาเนี่ย หนูเพิ่งเข้ามาเนี่ยเหรอ
อ๋อ
เอ้ยหนูจะหนูไปเก็บเห็ดเหลืองไง หนูจะเก็บเห็ดผึ้ง
โอ้เก็บเออใครอยู่วัดเหรอ
จ้า
มีไหม
โอ้ยนึกว่าใคร
โอ้ยคนสวยนี่เองนึกว่าใครที่ไหนอุ้ยจะทำมา
หรือว่าอู้ตายละ
ทำไมมาไกลจังเลย
ฮะ
อยู่ไหนอะเนี่ย
เริ่มดิ
พี่พรสวยยังไงเจ้าจำไม่ได้ป่ะพักออกกล้องเลยนะพี่พรคนสวยจะออกยูทูบ
แม่
นะคะ
โอ้ได้เยอะอยู่นะเนี่ยเอามา
ไปดูเห็ดสิพี่
หน่อยนะ
อ๋อก็ได้เยอะอยู่นะ
เพิ่งเข้ามากันเหรอ
นี่ไงเพิ่งเข้ามาเนี่ย
เอ๊ะ
ไม่เห็นรถจอดข้างล่างอะ
รถพี่หรือเปล่า
เห็นอยู่
จ้ะ
อ๋อ
นี่ไงทางออก
อ๋อ
ไปหามาจากทางนู้นได้มาสามโลมั้ง
เหรอขนาดทางนู้นได้สามโลแล้วเหรอ
มันป่าป่าเล็กๆนิดเดียว
อ๋อ
แต่เข้าเท่าข้างในก็อาจจะได้อยู่
ข้างใน
มองไหน
ตรงเนี้ยไม่ได้เข้าลึกนะเข้านิดเดียวเอง
อ๋อ แล้วก็เดินขึ้นไปเนาะ
มัน
จ้ะ
มัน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 มีจะมีมันมีป่ารกอยู่ ถ้าต่องี้มันจะมีป่ารกอยู่นั่นหนูก็ไป
นี่ค่ะมาเจอคนสวยในป่าอย่างกับมีงานวัดเลยทุกคนเจ้าค่ะ
นึกว่าสาวที่ไหนโอ้ยนึกว่า
พี่น้องเจอเห็ดพึ่งบาทนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ของพี่ตา นี่ค่ะเห็ดพึ่งเออเห็ด เห็ดพึ่งหวาน เห็ดพึ่งหวานหน่อยเห็ด เห็ดมันปูค่ะทุกคนพี่น้องเจ้าค่ะ ขอเก็บก่อนนะคะ ทุกคนพี่ตาเห็นเห็ดแล้วนะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ของพี่ตาสวีเดนพาแซบคิดว่าเป็นเห็ดพึ่งหวานนะคะ เราไปดูก่อนเนาะทุกคน จะกินได้หรือกินไม่ได้ก็ไม่รู้เนาะแต่มันมีเห็ดโหสีส้มด้วยนะทุกคนกำลังสวยงามตามท้องเรื่องอยู่เลยค่ะ ทุกคนเจ้าค่ะนี่ค่ะอันนี้เห็ดสีส้มนะคะนี่ค่ะเราจะเอาก่อนเนาะขอเก็บก่อนนะคะ มันมีลูกน้อยมาด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใช้ได้อยู่เนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาเอาขยะมันออกหน่อยนะทุกคนเพื่อนๆเดี๋ยวจะรุดเอ่อ นี่ค่ะ เก็บใส่ถังไปแล้ว เออ มีอันนี้อีก เน่าไม่เอา ถ้ามันเน่าเราก็ไม่เอาค่ะทุกคน เห็ดสีส้มอีกแล้วค่ะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะเห็ดสีส้ม นี่ค่ะ เอาได้อยู่เนาะ เอาให้เอาให้ก่อน โอ๊ยตาย ทุเรงทุรังหน่อยนะพี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวพี่ตามไม่ถนัดถือกล้องแบบนี้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใส่ตะกร้าเนาะ พี่น้องขอไปเก็บเห็ดหนังไก่ก่อนนะ เขาเรียกว่าเห็ดหนังไก่ แล้วก็จะเป็นหนังไก่กับเขาด้วยค่ะ สวยมากเลยพี่น้องเห็ดหนังไก่ เอาไปผัดใส่เนยนะทุกคนเจ้าค่ะ เอาไปผัดใส่เนยกินอร่อยมากเลยค่ะ แกงก็อร่อย ขาสวยงามมากเลยพี่น้อง นี่ค่ะ เอามากองไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ พี่น้องเห็นดูน้อย จะร้อนอบอ้าวหน่อยนะทุกคนเจ้าขา อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดหนังไก่ แต่ใต้ใต้ท้องมันจะเป็นน้ำหนามนะทุกคน นี่ค่ะ ใต้ท้องมันจะเป็นหนามแบบนี้ ไปต่อแล้วนะทุกคน นี่ก็ใช่ค่ะเห็นหนังไก่พี่น้อง พี่ตาขอเก็บกันนะคะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วสองดอก แต่อาจจะไม่สวย โอ้ยเหนื่อย ทุรักทุเรนหน่อยพี่น้องเจ้าค่ะก็จะ เพื่อนๆค่ะ ยังหาใครไม่เจอเลยทุกคนเจ้าค่ะ แล้วพี่ตามมาอยู่อีกโลกของประเทศสวีเดน โอ้ยมันถือว่าเป็นเห็ดคันตาแลน ที่ไหนไม่ใช่เป็นเห็ดเบื่อค่ะ อยู่มุมสูงดูก่อนนะคะทุกคน วิวก็สวยอยู่หรอแต่เห็ดไม่ค่อยมี พี่ตาเหนื่อยมากเลยค่ะ มันหาเห็ดไม่เจอไม่พอ แต่โอ้มันมีที่ยิงกวางด้วยนะข้างล่างอ่ะ เราจะไปหา เห็ด มีแต่เห็ดอะไรเยอะไปหมดอยู่แต่ว่าไม่ใช่เห็ดกินได้นะทุกคนเจ้าค่ะ เห็ดที่กินไม่ได้ก็มีอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยลงไปข้างล่างหาเขา เราหาเห็ดข้างบนก่อนเนาะ เจอเห็ดอะไรมั่งเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ แต่เห็ดมีแต่ไม่ใช่เห็ดที่กินได้ทุกคน เฮ้ยพี่ตาขอกลับหน้ากล้องก่อนนะจะได้ส่องหาพี่น้องนะ พี่ตาเจอเห็ดแล้วค่ะทุกคนเจ้าค่ะ พี่น้อง พี่ตาเจอเห็ดมันปูค่ะ เห็นไหมพี่น้องขอถ่ายก่อนนะคะ ขอเก็บก่อนนะคะเก็บภาพก่อนนะคะ นี่ค่ะ เหลืองไปหมดเลย นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ พี่ตาขอถ่ายรูปก่อนนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆพี่ตาขอเก็บเห็ด เห็ดมันปูก่อนนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากเลย นี่นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเอามากองไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยทุกคนเอาใส่ตะกร้าก่อนเนาะ ใส่ถุงก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเยอะมากเลยทุกคน พี่ตาเห็ดมันปูค่ะ นี่ค่ะพี่ตาขอเก็บก่อนนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดมันปูค่ะ นะคะ เฮ้ยไม่เห็นไม่ชัดเนาะ กองไว้ตรงนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวดูตรงนี้สองดอกค่ะ ฮะ อ๋อเห็นเห็ดเลยเห็นเห็ดมันปู ได้ ได้บ่นกับพี่น้องแฟน เอฟ ซี ว่าเห็นเห็ดมันปูแล้วจ้า ไม่เยอะไม่มากก็โอเค อยู่ข้างบนนะ นี่ นี่ค่ะ เห็ดมันปูของพี่ เก็บใส่ถุงก่อนนะ เอฟ ซี เพื่อนๆ เอฟ ซี ของพี่ตา ไม่ได้อัดคลิป คุยตั้งนานไม่ได้อัดคลิปพี่น้องเจ้าค่ะขอโทษขออภัยด้วยค่ะนี่ ดูแต่สาวๆไป ไม่ได้กดอัดคลิปค่ะทุกคนเป็นบ้าแล้ว ตื่นเต้น พี่ตาไม่ได้อัดคลิป เสียดายมากเลยเจอเห็ดมันปูไม่ได้อัดคลิป
อยู่หลังหลังสุดเลยนะ
เห็นเพียบเลย เห็ดผึ้งหวานค่ะ ตะมุตะมิเต็มไปหมดเลยทุกคนเห็นไหม แต่มันไม่ออกไม่เป็นผื่นแค่นั้นอ่ะ มันออกแบบกระจายกระจายนะทุกคนเนาะ นี่ค่ะที่เหลืองๆนี่ใช่หมดเลยค่ะทุกคน พี่ตาขอเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เนาะมือพี่ตาสวยงามมากเลย นี่ค่ะ อันนี้จะเน่าไม่เป็นไร ไปทำความสะอาดที่บ้านเนาะ นี่ค่ะนี่ก็ใช่นะทุกคน แต่ว่า มัน นี่ค่ะเราเก็บก่อนนะ อย่าเลยอย่าโลกสวยนะคะทุกคนเขตนี้นะ มันจะออกแบบธรรมชาติของมันเองนะคะทุกคน มันจะออกแบบธรรมชาติของนาง ฝนตกอะไรหน่อยก็ หิมะทับถมมันก็ออกมาใหม่แล้วครับทุกคน ขี้ยาก็เอานะคะทุกคน ช่วงนี้ มันเหนื่อย ไม่ไหว นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ใช่เปล่าไม่รู้นะ นี่เป็นเห็ด เป็นเห็ดอะไรนะคะทุกคนเขาเรียกเห็ดอะไรนะ เห็ดหนังไก่ พี่ตาก็พอก่อนเนาะเห็ดหนังไก่มันหนักเกิน พี่ตาพามาเยี่ยมป่าสวีเดนนะคะทุกคน เอฟ ซี นี่ค่ะขยุอ่าน แต่ว่า มันจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้แค่นั้นนะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูสิ ตะมุตะมิไปหมดเลยพี่น้องเจ้าขา นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็ดพายุอ่าน พี่ตาขอลองตบตูดมันดูก่อนเนาะ มันจะดังโป้งๆไหม ได้อยู่ค่ะ แน่นอยู่ โอ้ มัน เน่า เน่า ได้แค่ดอกเดียวค่ะทุกคน นี่ก็ใช่นะคะ นี่ก็เก็บหมดแล้วค่ะ นี่ เราก็ไม่เอาเนาะ พี่แต่ทำพิสดารหน่อยนะคะ ผ่าตัดขนมเค้ก Happy Birthday หน่อย นี่เก๋แล้วค่ะ มันกินไม่ได้อย่าละมานะคะ เห็ดฟรีค่ะ เห็ดมันมีเยอะพี่น้องเจ้าค่ะ นี่ก็ใช่ค่ะ
กล้ามาจากเมืองไทยยังโคตรตกเลยอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเห็ดมามามาตรงนั้นก็มี
เรียกแล้ว กาเซียนมา
เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้สามดอก นี่ค่ะเห็ดมันปูครับพี่น้อง เยอะมากเลยนะ นับดอกได้นะพี่น้องเยอะไม่เยอะก็ นี่ค่ะ สะสมเอ่อ เก็บเล็กผสมน้อยเหรอ
มันแบบ น้องบอกย่ามันนี่ไง ย่ามัน
นี่ค่ะ เห็นเก็บอะไรอีหล่ะอย่าผ่าน
นี่อีกดอกนี่ดีดีด้วยนะพี่ตาใช่ไหม
เก็บไปสิ
เอา มันเละหนูไม่เอาหนู
เออ
มันเละมันเละ
ก็ถึงว่าแหละนี่ค่ะ ของพี่ตาก็ได้เยอะอยู่เนอะ แต่สวยมากไม่สวยมากก็อย่าว่ากันนะ เอฟ ซี เพราะเห็ดนี่มันเห็ดฟรีนะ มันออกมาทุกปีค่ะทุกคนเจ้าค่ะ นี่
ข้างล่างนี่เรายังไม่ได้ไปนะเนี่ย
ไปมาแล้ว
ข้างล่างนี่ยังไม่เห็นไง
มันมีก้อนหินใหญ่ๆนั่นนะที่ข้าบอกเจ้านั่นนะ
นี่อีกดอกนึงโอ้นี่นี่ด้วยด้วยด้วยเนี่ย
เอาไปเถิด
ไม่เอา
เจ้าเคยเห็นไหม เอฟ ซี พี่ตา มีคนหยิงใส่เห็ด บอกให้เอาก็ไม่เอา เขาไม่สนใจเห็ดของพี่ตาเลยอ่ะ
ข้างล่างเลยยังไม่ไปเลย
เขาไม่เอาเห็ดเลยเจ้าค่ะ
หนูไม่ได้แบกเห็ดหนักอยู่เนี่ย
พี่น้อง
โอ้เห็ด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  นอน
นี่ค่ะเห็ดมันปูมันออกมันไม่ออกเป็นผงมันไม่ออกเป็นเป็นเป็นพุ่มเป็นอันนั้นนะมันออกทีละนิดละหน่อยเนาะ มันอมน้ำพี่น้องเห็ดเหลืองเนี่ย นี่ค่ะ ขอบายก่อนเนอะสู ขอบายไปว่าอะไรขอเก็บก่อนนะคะ ภาษาไทยวรรณคำ
บายสบายแน่ โอ้ย
ภาษาไทยเนาะ ขอบายก่อนยังสั่นนะเจ้าค่ะ
นั่นอีกนั่นอีกอ่ะอ่ะ
ใช่โอ้ยตาดีจังเลยคนนี้
หนูถ้าเห็ดเนี่ยหนูไม่ได้หรอกพี่
เวลาเราเราผ่านไปถ้าเราไม่ย้อนสอนกลับมาไม่เห็นนะซุ้มนี้ นี่ค่ะพี่น้องขอขอจกก่อนนะคะอย่าว่ากันนะเพราะเห็ดสวีเดนมันเป็นเห็ดฟรีนะคะอย่าดราม่านะคะ มันมีเยอะป่าห้าร้อยไร่ห้าพันไร่นู่นน่ะ หมื่นหมื่นล้านล้านไร่นู่นเจ้าค่ะป่านะสวีเดนนะ เพราะว่าป่าสวีเดนไม่ค่อยมีคนอยู่เท่าไหร่ประชากรเขาไม่ค่อยเยอะแต่ว่าตอนนี้เริ่มเยอะแล้วแหละแต่ว่าเห็ดฟรีนะที่เขาลงว่า เห็ดมันจะสูญ เขาบอกว่าเห็ดมันจะสูญเห็ดมันมันไม่สูญหรอกค่ะทุกคนเจ้าขา มันมีทั่วไปหมดค่ะ
ย่างไปพูดหรอก
มีแต่ภาคเหนือไม่มีเห็ดนะที่บ้านภาคเหนือก็จะมีเห็ดอย่างอื่นเนาะ
ถ่ายเดินเดินถ่ายอย่าจะอย่าให้อยู่กับที่นะ เป็นพาโนรามา
นี่ค่ะเยอะเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะนี่ค่ะคนสวยยืนอยู่ตรงนี้เจ้าของเห็ดค่ะนี่ค่ะเจ้าของฟาร์มเห็ด
ของฟัง
นี่ค่ะพี่น้องไม่เคยเจอมาก่อนเลย เหลือ
อืม
อำลามเหมือนทองเลยค่ะ
เอาแบบพาโนรามา ไหนล่ะเนี่ย
นี่ค่ะนี่ค่ะเจ้าของสวนมาแล้วก็เจ้าของที่ดินมาตรงนู้นเลยค่ะ ใส่หมวกแง๊บมานู่นค่ะเราต้องหนีก่อนเจ้าของที่ดินมาแล้วแล้วเอาเห็ดคายุอานก็พอแล้วค่ะ อุ้ยตาย มีเห็ดคายุอานด้วยนะทุกคน
เอาเก็บเก็บคนอยู่วันในของขอพระจ้อยเด้อ
นี่ค่ะ
แต่มันยังไม่ค่อยแบบใหญ่เท่าไหร่ เนี่ย ดีนะฝรั่งไม่มา ไม่มา ไม่มา
เจ้ากับยายสาวแบ่งกันเลย เออนี่ค่ะพี่น้องเห็ดน้ำหมากติกินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เคยกินนะคะกลัว
กินได้กินได้
เห็ดน้ำหมากสวีเดนค่ะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ
ไอ้นี่สามสี่ดอกเด้อ
นี่ค่ะเห็ดน้ำหมาก สีสันสวยงามมากเลย นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ตาไปหา แถวข้างๆก่อนนะทุกคนเนาะ เพื่อนๆเขาได้เห็นแล้วยัง
โอ้เพียบเลยเนี่ย
นี่ค่ะเจ้าของป่าก็อยู่ตรงนู้นค่ะ
เดี๋ยวหนูจะเก็บ
เพื่อนๆอันนี้เป็นเห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ เห็ด นี่ กินได้หรือเปล่าเพื่อนๆค่ะ ถ้ากินได้ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็เขียนบรรยายมาหน่อยเนอะทุกคนเจ้าค่ะ ว่ากินได้เลยกินไม่ได้นะคะ กำลังอ่อนๆเลยแต่ว่า ไม่กล้ากินเนาะ นี่ค่ะ นี่ มัน เห็ดมัน เห็ดแครอทก็เยอะอยู่นะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นความสวยของนางนะคะทุกคน สวยงามอยู่นะ คิดว่ากินไม่ได้นะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ คิดว่ากินไม่ได้ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ของพี่ตา คลิปเก็บเห็ดวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เขาก็อยู่ข้างหลังกันเต็มไปหมดเลยสามสองสาว ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เหนื่อยมากค่ะพี่น้อง